แต่ไม่รู้โทษ แต่จะรู้แต่ประโยชน์ของโทษ แต่เมื่อรู้โทษจริงจะเอาโทษนั้นเป็นประโยชน์ เช่นพวกเล่นการพนันกินเหล้าเมายาอย่างนี้เป็นต้น เอาโทษนั้นเป็นประโยชน์แห่งตน พระบรมศาสดาจึงถือว่าประโยชน์นี้เป็นโมฆะประโยชน์ ก็คือ บริจาคให้ ตนเอง บริจาคให้ สิ่งที่ตนยึดมั่นถือมั่นในตนเองว่าเป็นตน บริจาคให้ปาก หลายรส บริจาคให้หูจมูกลิ้นกายบริจาคให้ใจ อันนี้คือบริจาคง่าย แล้วก็หลงง่าย แต่ได้ยาก ได้ยากเพราะอะไรเพราะว่า ตนเองไม่รู้จักตนเอง ทำไมหลวงตาจึงเจาะลึกถึงขนาดว่าทำไมจึงว่าการบริจาคตัวเอง ตนเองไม่ได้ตัวเองตนเอง ผิดพลาดในการบริจาคให้ตนเองทำไมหลวงตาจึงเจาะลึกถึงขนาดนี้เพราะอะไร เบื้องต้นคือเจตนา ถ้ามีเจตนาต่อตัวเองเมื่อใดตนก็เป็นโทษต่อตัวเองเมื่อนั้นอันนี้คือเหตุและปัจจัยที่หลวงตาจะเจาะให้พวกเจ้าได้เข้าใจว่าการบริจาคให้ตนเองนั้นน่ะ ถ้าตนเองมีเจตนาอยู่ในตนเองอยู่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนเนี่ยอันนั้น ตนเอง จะไม่ได้อะไรเลย จะได้แต่รสปัจจุบัน ก็คือตัณหา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตนจริงๆนั้นน่ะในสมมติตนนั้นน่ะก็ยาก หรือจะ ละตน ละผู้รู้ในตนนั้นยิ่งยากเข้าไปใหญ่ คือ ถ้าอย่างนั้นน่ะพูดกันยาก แต่แค่การบริจาคให้ตนเนี่ยบริจาคให้ใครว่ากรรมคุณห้าเนี่ย บริจาคให้ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยใจเนี่ย ห้าอย่างหกอย่างนี่ก็ยากพอแล้ว ทีนี้ถ้าตัวเองมีเจตนาอยู่ ยิ่งไม่ได้อะไรเลย ยิ่งไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้น การละเจตนานั้นน่ะ ให้มีเจตนาอีกแบบหนึ่งเกิดขึ้น การละเจตนารูปภายนอกเขาเรียกว่า เวทนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือละเจตนาของขันธ์ห้า ของขันธ์ห้า เมื่อละเจตนาขันธ์ห้าแล้วเนี่ย ก็จะลงไปสู่ ขันธ์ที่สอง ขันธ์ที่สองก็คือ คำว่าขันธ์ที่นำมาขันธ์ก็คือปิติสุข ถ้าละปิติสุขได้ ก็จะเข้าไปสู่ ปัจจุบันได้ ปัจจุบันก็คือกองปัจจุบันแห่งภพหรือกองปัจจุบันแห่งขันธ์ที่ว่างจากขันธ์ของภพหรือภพหรือว่างจากภพของขันธ์ อันนี้เป็นสิ่งที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่น่าจะเข้าใจเลยไม่น่าจะเข้าใจ ทำไมไม่เข้าใจเพราะไม่มีผู้เข้าจะมาเจาะ สวรรค์คือเจาะลึกเข้าไป บางที่เจาะสวรรค์เจาะลึกเข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่แน่นพอเพราะมันเป็นปูนใช่ไหมเขาจึงเอา สว่านที่สองก็คือ เอาดอกสว่านแบบว่า ดอกยางตีเข้าไป จึงเอาดอกสว่านตามหลัง เพื่อให้คัดอยู่ เพื่อให้คัดปูนอยู่ไม่ให้ปูนรูด อันนี้ก็เป็นอุบาย เพราะฉะนั้น การจะละเจตนาเนี่ยของขันเนี่ยมันยาก การละเจตนาขันธ์ห้ายากแต่เข้าไปสองขันธ์ที่สองก็คือปิติสุขเนี่ยแต่เข้าไปสู่ เทวดาเนี่ยสวรรค์เนี่ยก็ยิ่งยาก แค่เจตนาของขันธ์ห้าเนี่ยแค่ เช่นว่า รถเนี่ย ละรถเนี่ยอย่าติดรถเนี่ยละรถเนี่ยก็พอแล้ว ทีนี้ การบริจาคคือการสละออกภายนอก การสละออกภายนอก การให้ผู้อื่น การให้ผู้อื่นเสียสละสิ่งของที่ตนเองหามาได้ยากเนี่ย โอ้อันนี้ยากนะยากมาก ยากแต่ว่าทำบางทีทำง่ายอยู่ แต่มันมีเจตนาเป็นตัวปิดบัง ว่ากู ตัวนอกเป็นตัวปิดบังตัวไหนว่าอันนี้คือกูให้กูเสียสละอย่างนี้เป็นต้นมีเจตนาก็เหมือนลิ้นเจตนารถนั่นแหละ ไม่ผิดกันเลย ลิ้นเจตนารถ คำว่าใจนี่ก็มีเจตนาต่อการให้การเสียสละ ถ้าละเจตนาการให้การละเสียสละเสียละเจตนาในการเสียสละได้ ใจก็จะว่างจากใจ ผลไม่จึงจะเกิด เป็นผลหมายว่าผลนั้นเป็นเกิดว่า จะไม่มีที่ไป ไม่มีที่มา แต่เป็นผลแห่งการเกิดของโลก เมื่อได้เราเกิดจากเมื่อเราไปเกิดในโลก คนนี้จะเกิดอยู่ในโลกตลอดไป แต่ถ้าหนีจากโลกใบนี้แล้วเนี่ย หนีจากโลกใบนี้แล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้ ก็จะไม่ไปเกิด ว่างแล้วเพราะมันเป็นของเพราะมันเป็นของโลก เพราะมันเป็นของของโลกยกตัวอย่างอุบาย เดี๋ยวจะสงสัยคำพูดของหลวงตาว่า ทานไปแล้วเนี่ย ถ้าสิ้นแล้วทำไมจึงไม่ได้ผล ยกตัวอย่างเลย มีพระองค์หนึ่งเขาเรียกว่าศรีวลีเถระเถโล ท่านทานน้ำผึ้ง เมื่อท่านมาเกิดมาเป็นพระชาตินี้ ท่านได้รส แห่งสังฆทานน้ำผึ้งนั้นน่ะเป็นมนุษย์ สัญญากรรมอันเป็นสังฆทานอันยิ่งใหญ่มหาศาลนั้นน่ะก็ติดตามท่านตลอด ท่านจะไปไหนเมื่อไรจะไปมากไปน้อยเมื่อมีพระปู่ศรีวลีไปด้วยเนี่ย คำอดอยากจะไม่มี แต่ถ้าสิ้นนิพพานไปแล้วท่านสิ้นนิพพานไปแล้วเนี่ย ทรัพย์ของโลกนี้ก็ดับลง ดับแล้ว ส่งผลถึงแค่ภพปัจจุบันเท่านั้นถ้าหนีจากหรือพ้นจากภพแล้วเนี่ย ส่งไปถึงแล้วเพราะอะไร เพราะสิ่งนี้คือตัณหา การให้เสียสละเนี่ยการให้ทานกันเนี่ยคือตัวตัณหา แม้ตัวการให้เนี่ยก็คือตัณหาสิ่งของก็คือตัณหา เพราะฉะนั้นตัณหาเหล่านี้จะเข้าไปเปื้อนไปเปื้อนเดี๋ยวไปปนเปื้อนอยู่กับ วิมุตติสุข ที่เหนือตัณหาไม่ได้ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่หลวงตาเจาะให้พวกเจ้าดูว่าการให้เนี่ย มันหลายสลับซับซ้อน ให้แก่รูปให้แก่ตน ให้แก่ผู้อื่น ให้แก่ตนให้แก่ผู้อื่น ให้แก่ตนในตน หรือให้ผู้อื่นในตน ให้ตนในตนหมายถึงการละตนแต่ให้ตน แต่ให้ตนแก่ผู้อื่น คือยึดแต่สัญญาตน ยึดแต่สัญญาไม่สามารถละสัญญาตนได้อันนี้คือ ให้ตนแต่ยึดตนจึงตนจึงไม่ได้ตนเพราะอะไร เพราะมันเป็นตัวตัณหา ความหมายเนี่ยคำว่าตัณหานั้นน่ะ มีแก่ในโลกนี้เท่านั้นเกิดในโลกนี้ถ้าโลกอื่นนั้นน่ะโลกพระคำว่ามรรคผลนิพพานนั้นน่ะจะไม่มีในโลกนี้ เพราะฉะนั้น การให้มันจึงเป็นสิ่งที่ทำได้ยากการเสียสละในสิ่งที่ทำมานั้นที่ได้มานั้นเป็นของที่เสียสละ ได้ยาก พระองค์จึง มีโอบาย ให้เราได้เข้าใจว่า ทานะปารมี มาถึงเบื้องต้น ทานะอุปปารมีเป็นท่ามกลาง ทานะปรมัตถบารมีเป็นทางของการเสียสละทางครั้งสุดท้ายคือที่สุด เพราะฉะนั้น ความปาณีต ที่การเสียสละ ปาณีตนั้นเขาเรียกว่าการเสียสละอันยิ่งใหญ่ การเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง ในโลก ยังไม่พอ การเสียสละในภพแต่ละภพ ก็ยังไม่พอ การเสียสละหนทางเทินก็คือ ทางสติมรรคและทางสติไม่มรรค ก็ยังไม่พอ การสละ เสียเหตุและผล เป็นครั้งสุดท้าย สุดยอดไหม เพราะเหตุและผลนั้นเหนือเหตุและผลนั้นเป็นหนทางที่สุดท้ายเป็นหนทาง วางมรรควางผล ในครั้งสุดท้ายคือสิ้นซาก แห่งตัณหาอุปทาน อันนี้เป็นสิ่งที่ พวกเราได้ทำในขณะนี้ เพื่อจะให้ อานิสงส์นี้ เข้าไปสู่ หลักชัย อันเป็นหลักที่พระบรมศาสดา ตั้งแต่งานไว้คือ การเสียสละอันยิ่งใหญ่ ก็ขอให้แม่เพ็ญ และลูก จงเป็นผู้ที่ ตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทอยู่กับโลก อยู่กับโลก อย่าไปยึดมั่นถือมั่นในโลกอยู่กับโลกอย่าหลงโลก อยู่กับโลกอย่าแบกโลก อยู่กับโลกต้องอาศัยโลกดูโลกแล้วก็อาศัยโลกอย่าไปยึดมั่นถือมั่นในโลกต่อไป อันนี้คือคำที่ตาหลวงตากล่าวให้พวกเจ้าได้เข้าใจในวันนี้ แล้วก็วันนี้ เป็นวันเกิดของเจ้า วันเกิดของเจ้าก็ขอให้เจ้าเสียสละอันยิ่งใหญ่ เสียสละภายในใจ แม้แต่ใจเจ้าก็เจ้าจงเสียสละวันนี้เสียสละในวันเกิด แม้จะมีเหตุอะไรในวันเกิดนี้ขอให้ เหตุนั้น จง เป็นอรธานหายไป ให้มีแต่ความปลอดภัยให้มีความสุข สวัสดิรักษ์ในมงคลทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกประการ เพราะฉะนั้น แม่เพ็ญได้ลูกได้ดันด้น ได้มาถึงตรงนี้ ก็ขอให้ ชาติใดภพใด ยังไม่ได้พ้นจาก โลก ทรัพย์ตรงนี้สมบัติตรงนี้ ขอให้ติดต้อยให้ตาม ไปทุกภพทุกชาติ คำว่า ยากจนอย่าให้มีแก่แม่เพ็ญเลย อย่าให้แก่มีแก่ลูกๆของแม่เพ็ญเลย และญาติแม่เพ็ญเลยให้แม่เพ็ญมีแต่ความแสงสว่าง มีแต่ทางที่เข้าไปสู่ ความเห็นถูก เข้าไปสู่ วิมุตติวิโมกข์ วิสุทธิก็คือมรรคผลนิพพาน ใน ปัจจุบันการตามสติปัญญาของแม่เพ็ญ ตลอด กาลนานเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุ
อันนี้ อ้าว